อ่ะกดละ
สวัสดีจ้า มาเริ่มกินข้าวพักเที่ยง30 นาที ทำงาน มี ดับมะม่วง มีปลา ต้ม แล้วก็ แกงไตปลา ปลาหมึกของเมื่อเช้าเอา มีปลาหมึก กินแบบเร่งรีบ ทำเวลา ของเมื่อเช้า มีแต่ของแซ่บๆ โอ้ย รีบๆเหลือเวลาอีก20 กว่านาที ขึ้นทำงานต่อค่ะ เวลาไม่ค่อยถ้า เราแบบนี้ไม่ต้องอะไร perfect มากหรอกค่ะเพราะว่าเวลาเหลือน้อย ต้องรีบกิน หมึก อาหารมาก็มีสับปะรด อะไรก็กินได้ค่ะ ถ้าจะอิ่มท้องมีแรงทำงาน สู้กันนะคะพ่อแม่พี่น้องไม่เอาบางโอนกลุ่มเฮียสู้ๆ แม่ไม่ประสู้ สู้เพื่อครอบครัวของเรา อยู่ต่างประเทศไม่ใช่ว่าสบาย ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์ค่ะ ทำงานก็ โดนดุโดนว่า ก็ไม่สนค่ะ <laughs> ค่อยได้ตังค์ ทำได้ตังค์แล้วมีความสุขค่ะ ตอนทำเหนื่อยเหนื่อยพอตอนเย็นเลิกงานมาได้นับตังค์โอ้โห ชื่นใจค่ะเดี๋ยวเย็นนี้จะนับให้ดู <laughs> ไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะที่ช่วยกด ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่แบบนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย